ป.4 การรวบรวม และประมวลผลข้อมูลครั้งที่ 3 จุดประสงค์ การรวบรวมข้อมูลและประมวลผลข้อมูล การรวบรวมข้อมูลทบทวนหน่อย หมายถึงกระบวนการที่จะได้ข้อมูลที่ตอบสนองวัตถุประสงค์ ซึ่งแบ่งออกได้เป็นการรวบรวมข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูลแหล่งทุติยภูมิ และแหล่งปฐมภูมิ โดยใช้เครื่องมือการสัมภาษณ์ การสำรวจ การสังเกต การกรอกแบบสอบถาม รายงาน และเอกสารต่างๆ ทบทวนขั้นตอนการรวบรวมข้อมูล 1. กำหนดวัตถุประสงค์ 2. วางแผนและพิจารณาเลือกแหล่งข้อมูล 3. กำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูล 4. ค้นหาและรวบรวมข้อมูล 5. สรุปผล คำถาม นักเรียนทราบไหมว่าเรามีเครื่องมือที่ช่วยในการรวบรวมและประมวลผลข้อมูล ที่เรารวบรวมข้อมูลนั้นมาด้วย รู้ไหมว่าโปรแกรมอะไร ทราบหรือไม่ทราบ ถ้าทราบนักเรียนบอกมา มีอะไรที่ช่วยให้เรารวบรวมข้อมูล ที่เป็นเครื่องมือให้เรารวบรวมข้อมูลได้ รู้ไหม ก็คือโปรแกรม Excel หน้าตาโลโก้จะเป็นแบบนี้ จะมีตัว X จะเป็นรูปหนังสือสีเขียว เปิดโปรแกรมออกมาแล้วจะมีตารางข้างใน นักเรียนชอบกีฬาชนิดใดบ้าง โดยห้ามตอบซ้ำกัน มีชอบกีฬาอะไรบ้างพวกเรา มีเป็นตัวอย่างนะ ใบงานที่ 4 กีฬาที่ชื่นชอบ มีกีฬาอะไรบ้าง มีวอลเลย์บอล บาสเกตบอล ฟุตบอล วิ่ง แบด นี่เป็นรวม ช่องรวมเขายังไม่มีข้อมูลมาให้ เห็นไหม ทีนี้เราต้องใช้โปรแกรมรวบรวมข้อมูลและประมวลผลในโปรแกรม โปรแกรมจะเป็นแบบนี้ ถ้าใครมีคอมทำในโปรแกรม Excel พิมพ์ตามของครูได้เลย คำถามในใบงานเขาจะถามว่าป.4 มีจำนวนกี่คน และเราใช้สูตรอะไรในการหาจำนวนนักเรียนป.4 มีป.4 ป.5 ป.6 มีกี่คนเนี่ยเขาถามหมดเลย แล้วรวม 3 ชั้นมีกี่คน ใช้สูตรอะไร ใช้สูตรอะไร วิธีทำก็คือ ทำในโปรแกรม Excel ครูจะหาก่อนนะว่าป.4 มีทั้งหมดกี่คน ต้องเอาทุกช่องบวกกัน เพราะนักเรียนแต่ละคนตอบกีฬาที่ไม่ซ้ำกันอยู่แล้ว วิธีการหาใส่สูตรคือคลิกที่ช่องที่เราจะใส่คำตอบแล้วไปเลือกที่ ผลรวมอัตโนมัติ พอกดแล้วจะเลือกที่ช่อง B2 ถึง B6 คือรวม 5 ช่องนี้ ปึ๊บ เสร็จแล้วกด Enter เราก็จะได้คำตอบของป.4 ว่ามีทั้งหมด 102 คน 102 คน เสร็จแล้วของป.5 ป.5 มีทั้งหมดกี่คน วิธีที่ 1 เราอาจจะกดสูตรใหม่ ผลรวมอัตโนมัติ ช่องเลือกถูกแล้วกด Enter ก็จะได้ 110 คน มีวิธีหนึ่งที่เราไม่ต้องไปกดสูตรใหม่ก็คือเราคลิกของช่องป.5 แล้วเราเอาเมาส์มาชี้ตรง มุมล่างขวาที่เป็นจุดสี่เหลี่ยมแล้วลากไป จะได้ผลรวมของป.6 ก็คือ 107 คน แล้วทีนี้เราต้องตอบว่า เราใช้สูตรอะไร ใช้สูตรเราก็มาคลิกที่ช่อง แล้วเรามาดูตรงนี้ ตรงนี้ สูตรที่เราใช้ไปก็คือป.4 เท่ากับ sum B2 ถึง B6 ของป.5 ล่ะ คือ sum C2 ถึง C6 ของป.6 ก็คือ sum D2 ถึง D6 แล้วรวมทั้ง 3 ระดับชั้น 102 110 107 รวมกันในช่องนี้ ใส่สูตรปึ๊บ จะได้ทั้งหมด 319 คน ใช้สูตรคือ sum B7 ถึง D7 เพราะว่าใช้ 3 ช่องนี้นะ ไม่ได้ใช้ช่องข้างบน ต่อไปเขาถามว่านักเรียนที่ชอบวอลเลย์บอล มีทั้งหมดกี่คน ชอบวอลเลย์บอลหมายถึงทั้ง 3 ระดับชั้นเลย มีทั้งหมดกี่คน เราก็ต้องเอาของป.4 ป.5 ป.6 รวมกัน เราก็มาคลิกในช่องรวม เลือกผลรวมอัตโนมัติ ช่องเลือกถูกแล้วก็กด enter แล้วเราก็ copy สูตรไปเลย จะได้ทำทีเดียว บาสเกตบอล ฟุตบอล วิ่ง แบดมินตัน ได้ทั้งหมดแล้ว ของวอลเลย์บอลก็มี 66 คน ใช้สูตรคือ สูตรอยู่ตรงนี้ สูตรอยู่ตรงนี้ เท่ากับ sum B2 ถึง D2 ต่อไป 1.6 นักเรียนที่ชอบบาสเกตบอลมีกี่คน 61 คน ใช้สูตรอะไร เท่ากับ sum B3 ถึง D3 ต่อไปฟุตบอล ฟุตบอล มีทั้งหมด 66 คน ใช้สูตร sum B4 ถึง D4 ต่อไป 1.8 นักเรียนที่ชอบวิ่ง วิ่ง ใช้สูตร sum B 5 ถึง D 5 สุดท้าย 1.9 นักเรียนที่ชอบแบดมินตันมี 65 คน อ่ะ ตรงนี้ครูใส่ผิด นี่ต้องเป็น 61 คน อ่ะ นักเรียนที่ชอบแบดมินตัน 65 คนใช้สูตร เท่ากับ sum B6 ถึง D6 เสร็จแล้ว ข้อ 2 เขาถามว่านักกีฬาที่มีนักเรียนชอบมากที่สุด คือ 2.1 ของป.4 ชอบมากที่สุดคืออะไร ชอบมากที่สุดของป.4 คืออะไร วอลเลย์บอล เราต้องหาดูถ้าช่องนี้มันมีจำนวนเยอะมากๆ เราก็ต้องใช้สูตรเอา โดยการหาว่าค่าที่ max ที่สุด max ก็คือค่ามากที่สุดของป.4 5 ช่องนี้คือเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวครูจะให้ช่องนี้เป็น มากที่สุด ส่วนช่องนี้เป็นน้อยที่สุด มากที่สุดต้องใช้สูตร แทรกฟังก์ชัน แล้วก็เลือก max ตกลง แล้วเรามาเลือกช่อง B2 ถึง B6 B2 ถึง B6 เสร็จแล้วกดตกลง ก็จะได้ 30 ครู copy สูตรเลย หามากที่สุดของป.5 และป.6 ต่อไปน้อยที่สุด เมื่อกี้ max ไปแล้ว พอน้อยที่สุดต้องเป็น min แทรกฟังก์ชัน เลือก min ตกลง แล้วเลือกช่อง B2 ถึง B6 B2 ถึง B6 ตกลง แล้ว Copy สูตร ทีนี้ของป.4 มากที่สุดก็คือ 30 คือวอลเลย์บอล ป.5 มากที่สุดคือ 34 คือฟุตบอล ป.6 มากที่สุดคือ 25 คือวิ่ง น้อยที่สุดของป.4 คือ 12 ฟุตบอล น้อยที่สุดของป.5 คือ 16 วิ่ง น้อยที่สุดของป.6 คือ 18 วอลเลย์บอล เราก็มาเขียนลงในใบงาน ป.4 วอลเลย์บอล สูตรก็คือ เท่ากับ มากที่สุด มากที่สุดคือวอลเลย์บอล สูตรคือ max max คือการหาค่ามากที่สุด max ระหว่าง B2 ถึง B6 ป.5 คือฟุตบอล มากที่สุดก็คือ max วงเล็บเปิด B ไม่ใช่ B C 2ถึง C 6 ป.6 วิ่ง ใช้สูตรเท่ากับ max วงเล็บเปิด D 2ถึง D 6วงเล็บปิด ป.4 ถึงป.6 มากที่สุด คือฟุตบอล เท่ากับ max E 2ถึง E 6ปิด ต่อไป หาน้อยที่สุดของป.4 คือฟุตบอล ใช้สูตรเท่ากับเมื่อกี้แม็กมากที่สุดไปแล้วป.4 มินก็ต้องเป็นน้อยที่สุดใช้สูตรมิน B2 ถึง B6 ป.5 น้อยที่สุดคือวิ่ง ใช้สูตรมิน C2 ถึง C6 ป.6 น้อยที่สุดคือวอลเลย์บอลครับมิน D2 ถึง D6 เล็บปิด ทั้งหมดป.4 ถึงป.6 น้อยที่สุดคือบาสเกตบอลครับมิน E2 ถึง E6 เสร็จเฉลย มาคำถามหลังกิจกรรม จากใบงาน 01 ข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาเป็นข้อมูลประเภทใด เป็นจำนวนหรือเป็นข้อความและรวบรวมมาได้อย่างไรใบงานเก่า คือเป็นข้อความสำรวจโดยการสอบถามและจดบันทึก หรือสำรวจโดยการทำแบบสอบถามโดยมีรายการให้เลือก ข้อ 2 จากใบงาน 02 ข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาเป็นข้อมูลประเภทใด เป็นจำนวนหรือข้อความและรวบรวมมาได้อย่างไร คือเป็นจำนวนรวบรวมโดยการทำรายการ เช่น กิจกรรมขนมไทยแปะไว้หน้าห้องแล้วให้สมาชิกในห้องเลือกจากรายการนั้น เมื่อสมาชิกเลือกเสร็จแล้วทำการนับจำนวนและบันทึกลงในใบกิจกรรม ข้อ 3 จากใบงาน 03 ประมวลผลข้อมูลจากตารางที่กำหนดให้โดยวิธีใดตอบได้มากกว่า 1 ข้อ ใบงาน 03 ก็คือเปรียบเทียบข้อมูลและเรียงลำดับข้อมูล สรุป 1. ข้อมูลที่เก็บรวบรวมแบ่งเป็น 2 ประเภท คือจำนวนและข้อความ 2. การเก็บรวบรวมได้หลายวิธี เช่น การสอบถาม จดบันทึก การรวบรวมข้อมูลจากแหล่งอื่นที่มีอยู่แล้ว ส่วนวิธีการประมวลผลข้อมูล อาจใช้การคำนวณ การเปรียบเทียบ และการเรียงลำดับข้อมูล จบแล้ว